กองทัพนั้น มีหน้าที่ หลัก อยู่ที่การป้องกันประเทศ และการทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ เหตุนี้ ทุกเหล่าทัพ จึงจำเป็นต้องพัฒนา ศักยภาพของตนให้สมบูรณ์พร้อมทุกเมื่อ ทั้งในด้านยุทโธปกรณ์ที่ก้าวหน้าทันสมัย และด้านกำลังพลที่เข้มแข็งองอาจ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ครบถ้วน การสวนสนามแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ นอกจากจะแสดง ให้เห็นถึงสมรรถภาพ และความพร้อมของกองทัพไทยแล้ว ยังแสดงให้เห็น ถึงความสามัคคีอันแน่นแฟ้น ของเหล่าทหารหาญในทุกเหล่าทัพด้วย ซึ่งย่อมจะทำให้ประชาชนทั่วไปมั่นใจได้ว่า กองทัพจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ของตนในทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้ทหารทุกคน และทุกตำแหน่งหน้าที่ ได้ ทราบตระหนัก ในภารกิจของตน และตั้งใจ ให้เที่ยงตรงหนักแน่น ในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ อันสำคัญยิ่ง นี้ให้พร้อมเพรียงเข้มแข็ง โดยถือเอาเสถียรภาพอิสรภาพ อธิปไตยและความเป็นไทยของเรา เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด ขออานุภาพแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ กับทั้งอำนาจแห่งความภักดีโดยบริสุทธิ์ใจในชาติบ้านเมือง จงดลบันดาลให้ทหารทุกคน มีความเข้มแข็งสมบูรณ์ ด้วยกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติและปัญญา สามารถ ที่จะปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ให้บรรลุผลเลิศทุกอย่าง อีกทั้งขอให้ประสบความสุขความเจริญ ความปลอดภัยและชัยชนะ พร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งพึงประสงค์ทุกประการ
กองกำลังผสม ตรงหน้า ระวัง ปัญญา กองกำลังผสม เตรียม เอา
กับ